ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ช่วงค่ำวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 ที่วัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ได้จัดงานลอยกระทงเมืองพระบาง ลอยกระทงไทย ไทยคานวาลัย พระแม่ของแผ่นดิน โดยมีนายเสวตเพชรนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วม ทั้งนี้ภายในงานได้จัดรูปแบบเพื่อน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โดยกิจกรรมในวันนี้ประกอบไปด้วยกิจกรรมลอยกระทง และลอยกระทงลอยฟ้าบนยอดเขากบ การจัดตลาดย้อนยุคทางวัฒนธรรมกว่า 40 ร้าน การประกวดกระทงประเภทสวยงาม และความคิดสร้างสรรค์ สาธิตจำหน่ายอาหารหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนู เชิดชูอาหารถิ่น ผลิตภัณฑ์ซีพอต ซีซีพอต จำนวน 15 ซุ้ม และการแสดงทางวัฒนธรรมศิลปินพื้นบ้าน วัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวงเป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งขึ้นในสมัยสุโขทัย ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ โดยปรากฏชื่อในศิลาจารึก เรียกว่าเมืองพระบาง ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญสมัยสุโขทัย ดังนั้นเพื่อให้เกิดความเชื่อมโยงระหว่างประวัติศาสตร์พื้นถิ่น และเป็นอัตลักษณ์ที่เข้มแข็งของจังหวัดนครสวรรค์ กับประเพณีลอยกระทง ซึ่งเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ซึ่งควรสืบทอดประเพณีลอยกระทง ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามที่จัดขึ้นตั้งแต่สมัยสุโขทัย เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของชาวจังหวัดนครสวรรค์ ภายใต้แนวคิด ลอยกระทงไทย ไทยคานวาลัย พระแม่ของแผ่นดิน ครอบคลุม 4 มิติ ได้แก่มิติด้านวัฒนธรรม มิติด้านสังคม มิติด้านเศรษฐกิจ และมิติด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อเน้นการสืบสานประเพณีดั้งเดิมของท้องถิ่น ผสานกับแนวคิดวัฒนธรรมเพื่อความยั่งยืน คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม เพิ่มคุณค่าและมูลค่าในชุมชน เปิดพื้นที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมใหม่ๆในชุมชน เฟ้นหาคุณค่าความเป็นไทย ทำให้พื้นที่ทางวัฒนธรรมทันสมัยและเข้าถึงง่าย และเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย